สวัสดีครับ วันนี้เราก็ซ้อมเช้านะฮะหลังจากที่นักเตะมุสลิมทั้งหมดปฏิบัติศาสนกิจหลังจากซุบฮีนะครับ เราก็ได้เดินเท้าเปล่า ซึ่งไม่ไกลจากที่พักที่แคมป์มากนักนะครับ มาซ้อมที่สนามของพี่รอดนะครับ RSS Academy นะครับ ซึ่งก็ขอบคุณในความอนุเคราะห์ครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งที่ ได้กำชับเด็กนะครับก็คือ พยายาม save สนามให้เขาด้วย จะย้ายที่ warm หรือจะย้ายที่วิ่ง ไปเรื่อยนะครับ ไม่เหมือนกันนะแต่ละวัน นะครับ บางช่วงนี้ก็มีฝนตกบ้างวันเว้นวันนะครับ มันก็สร้างความชุ่มชื้นให้สนามได้หน่อยนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปย่ำมาก ส่วนตอนเย็นตอนนี้ก็ฝนค่อนข้างจะมีมาบ้างนะครับ เกือบทุกๆเย็นนะครับ เราก็จะเล่น weight ก็เป็นการยืดเหยียดนะครับ ธรรมดา ซึ่งให้ร่างกายเนี่ยมัดกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยพร้อมที่สุดนะครับในการฝึก ก็อาจจะมีเป็นการวิ่ง ladder นะครับ การวิ่ง speed นะครับ เปลี่ยนทิศทางนะครับ วิ่งทะแยงสไลด์ถอยหลังอะไรประมาณนี้ครับ ด้วยบรรยากาศที่สดชื่นขนาดนี้นะครับ หลังจากเด็กได้บางคนได้ถือศีลอดเนี่ย ไม่ได้ปรากฏการ เหนื่อยล้าอ่อนล้าให้เห็นเลยนะครับ เพราะยังสดชื่นอยู่ ร่างกายยังสดชื่นอยู่ วันนี้ความมุ่งมั่นในการซ้อมนะครับ มองเห็นได้เลยว่าไม่ได้ต่างจากก่อนเข้าเดือนบวช รอมฎอนนะครับเดือนเป็นประเสริฐนะครับของมุสลิมเรา จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงขั้นตอนตรงเนี้ยผมอยากแนะนำให้ เขาคงขี้เกียจออกมากันนะ เอา warm ด้วยผ้าใบ หนึ่งสนามก็ไม่ช้ำมากสอง จะ save ฝ่าเท้าเรา ซึ่งก็เป็นศูนย์รวมประสาทพยายาม save สนามที่สุดแล้วก็ save ตัวเองที่สุดนะครับ เราถึงตอนเนี้ยเราซ้อมเราจะแบ่งเป็น 4-1 นะครับเนื่องจากคน ขาดไปสัก2คนได้ ก็เลยวง 4-1 จะให้เล่น one touch นะครับ แล้วก็ 3-1 จะเล่น two touch หลังจากนั้นก็เป็นเกมที่มีเงื่อนไขนะครับ มี2เงื่อนไขด้วยกันคือ การ passing and support นะครับ เมื่อไหร่ที่ได้ 15 pass freestyle นะครับคำว่า freestyle ในที่นี้หมายถึงว่า เล่นได้ หลายจังหวะได้นะครับ เนื่องจากสนามเนี่ยสภาพที่มันขรุขระนะครับ passing ให้ได้ 15 pass นะครับ complete ที่ 15 pass ก็หมายถึงว่าต้องนับถึง 16 ถึงจะ complete กับอีกเงื่อนไขนึงคือ การ ทำประตูด้วยการโหม่งโดยไม่มีนายประตูนะครับ การโหม่งซึ่งยากมาก พยายามให้มีเด็กมีช้อยเลือกเยอะๆนะครับ ซึ่ง เด็กก็จะเปรียบเทียบได้เอง ผมพยายามให้เขาคิดเองนะครับว่าวิธีไหน ที่มันง่ายแล้วก็ ควรจะเล่น when where how นะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ